อีกแล้วอะผิดหวังนะถ้าพี่ไม่มาอ่ะบอกพูดไหนบอกพี่จะมาวันเนี้ครับเออไม่เห็นพี่มาเลยเออผมก็รอตั้งนานพี่ปล่อยผมรอนานมากเลยเออพี่โซจริงๆไม่ได้นะแกงน้องแล้วบอกว่าจะมาวันนี้โอ้โทษโทษเ็บจมูกพี่โสบอกว่าว้าวนะก็คนมันฮิวนี่คนมันฮิวขอโทษนะครับโทษนะครับคนฮิว อุ๊ยพี่โซบอกว่ากูจะปาคลิปแล้วนะใจเย็นก่อนพี่โซดีที่พี่พอฉีเวลาซีรีส์ขอวีมาร์เยอะๆนะคะหนูจะขอวีมาเยอะต้องต้องใช้คําว่าพิเศษแล้วนะพิเศษพิเศษใส่ผักเดี๋ยวจะมีนกนพักพักห้าเออเธอพูดดีมันจะมีซีซันซีซัสนสามก่อนเป็นกลักแหละกลักรุ่นพ่อกุลักรุ่นพ่อซีซันสี่อะไรนะ่อ กลักรุ่นปู่อ่ะซีซันสุดท้ายเออลุงก่อนเออกลักรุ่นลุงแล้วก็มากอลักรุ่นปู่เป็นซีซันสุดท้ายคือเราอ่ะจะทามีมีภาพปกด้วยเป็นอะไรกลักลงศพเลยก็คือตอนตายแล้วหรอก็คือเราจะทําแบบกลลักระยาวไปเลยจนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจนกว่าน้องจะแก่อเอคือเราจะไม่ให้สองคนเนี้ยแยกจากกันเลยจริงกอลักรุ่นพ่อเขาทำกันได้เลยกอลักรุ่นพ่อวัตสาน เขาบอกว่าทาจริงเหรออ่ะเม้นก่อนเข้านอนเขาถามว่าไม่เจอหน้ากันเลยอ่ะพูดเม้นก่อนเข้านอนรายการนี้ก็เหมือนจะบอกว่าจะมาบอกว่าจะมาแต่ไม่มาแต่ก็ไม่มาไม่รู้ไม่เป็นไรหลอกก็เข้าใจแล้วอ่ะพูดพูดถึงเม้นก่อนเข้านอนบอกว่าจะมาผมก็นั่งรอเฮ้ยปล่อยใฮโลอ่ะไม่มีไม่มีใครขอหนึ่งขอหนึ่งท่อนตอนนี้บอกอะไรก็พี่บอกให้ผมรอผมรอนานมากเลยหรือปะ ็คนมันฮิวนี่ขอโทษนะครับแลคนมันฮิวนี่กูบอกแล้วไงเอออุ้ยกูบอกแล้วไงอ๋อซีพี่เหนืออุโกรธหรอแกวัซซันวัซซันแกงแกงเขาบอกว่าแกงหม้อใหญ่มากใช่อยากให้กินกระถางตำบลหมู่บ้านไปเลยคนมันฮิวนี่คนมันฮิวนี่กูฮิวนี่เขาบอกว่าวันนี้ใส่เสื้อคู่หรอ ไม่มันเป็นสีเดียวกัน,น,น,กนจริงๆแล้วอะเอาปะก็คือว่าอ่ะตามนั้นแหละเล่าไปแล้วอ่ะเร็วจังวะขอนึงลิงโทนที่เธอชอบอ่ะเอายินก่อนหนึ่งลิงโทนที่ชอบอที่ไม่ใช่ตัวเองขอโทษนะครับบางคนมันหิวนี่ <laughs> อ่ะหนึ่งลิงโทนท่อนเนึ่กูบอกแล้วไงไม่ขู่หรอก แกพี่เหนือเหรอพี่เหนือตอนนี้อ่านบทอยู่แกแบบพวกแบบไหนลองเปิดดิไหนลองเปิดพี่เหนือทําอะไรอ่ะพี่เหนืออ่านบทอย่าใส่ไยน้องเล่าเรื่องโทศรศัพท์อ่โทศรศัพท์อ่ะเขาถามว่าไปเปลี่ยนแบบมาเป็นไงบ้างไม่ได้ลองไลฟ์เลยครับเขาบอกเดี๋ยวไว้แบบพี่ยินว่างๆเดี๋ยวพี่ยินจะลองไลฟ์นะฮะช่วงนี้ตอนนี้ติด พ่อวีพี่วอติดเทรนอยู่ค่ะไม่เอาเดี๋ยวคำว่าคำว่าอะไรโมเมนต์จิน้นไม่ให้ละเมอร์จินอ๋อละเมอร์จินอะยาสอีกทีหนึ่งแฮชแท็กละเมอร์จินครับอือเท่านั้นวอลอะไรละเมอร์จินมาเร็วแฮชแท็กละเมอร์จินนะครับอืออย่าลืมอย่าแกท้าทายอำนาจมืดหรอพลังอ่ะพลัง ยอมมากคือแบบอะไรอะ่ะละเมอชินอะ่ะบนรโดนนี่โดนยังไงบ่อนรโดนใครใครเป็นคนบ่อนรโดนรำ๋อ,อแบบภาบอันเดียวกันเลยไม่คือ คือยังไงนะเอาให э ม่คือผมด้วยความเป็นสไตล์ที่แบบว่าไม่ชอบให้ทำอะไรแล้วแบบว่าเราคนจะไม่อยากนอนคนที่มันม้วม,มากอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมหนาวไงก็จะแบบว่าเอาปลายผ้ามาห่มเหม,มือนบอลโดนระเมอแล้วมันเห็นมันเอาผ้ามาห่มให้แล้วจับไว้แล้วก็ละเมอจิ้นสองไม่คือแบบอ,อุ่นนะเอาผ้ามาห่มแล้วก็จับขาไปเลยเออยอมนะยอมนะงงเออแต่ละคนเบอร์เขาบอกว่าระเมอจิ้นติดเทแล้วนะ แกหาทำปะเขาบอกว่าถ้าติดเทนอันดับหนึออ่งเออจริงเหรอขึ้นแล้วเหรออ,อันดีไหนดูดิอันดับแปดละละเมือชินบอหาทำนะคะต่อไปก็เ <force> ตียงแห่งโมเมนต์ผมผมลองขออันดับหนึ่งก่อนตอนนี้ยังไม่อยากพูดเยอะแกอันดับเจ็ดแล้วอ่าละเมือชินอ่ะติดอันดับแล้วนะเออหาทำเนาะเอาจริงแบบอันดับหนึ่งเราพ่อยว่ากันเฮ้ยสูตรพ่อท้าทายนะ อำนาจพอขอเทสอำนาจอยไม่ได้ใชนแล้วแซมนาธรรมนะอำนาจเจริญหนึ่งเรื่องนั่งตักบนรถจริงๆคือฉันเป็นคนขับแล้วฉันไม่รู้ว่าแบบเขานั่งตักกันยังไงคือนั่งตักกันยังไงนั่งตักกันเหรอตอนที่พี่ขับรถอะไม่นั่งซ้อนกันเลยเชก็ซ้อนก็คือการนั่งตักนั่นแหละจริงฟิลแฟนอะเนาะพ่ออย่าท้าอุ้ย พี่โซบอกว่าอันเดบอันดับหนึ่งแล้วหอมแก้มให้ดูหน่อยปั่นอยู่หุ้ยจริงๆอ่ะพี่โซอ่ะอยากให้พี่โซมากองถ่ายเนาะวันเนี้ยเสียดายว่ะพี่โซมากองถ่ายผมอย่างเงี้ยจุ๊บโชเลยล้วพี่โซมากองถ่ายจริงๆถ้าพี่โซมากองถ่ายนี่จุ๊บแก้มบัวช์แล้วนะเออแต่พี่โซไม่มาติดที่พี่โซไม่มาไงไม่งั้นจริงแล้วพี่โซบอกว่าจะมาไม่มาไลสดไลสดวัซันวัซันอันดับหนึ่งเพราะหอมแก้มไม่ได้จริงๆอ่ะ ถ้าพี่โซมาคือแบบโชว์แล้วแต่วันนี้พี่โซไม่มาพี่โซบอกว่าท่านอันดับหนึ่งจะให้แบบยินกับวอจุ๊บกันแต่พี่โซไม่มาอาพูดใจยังไงยังไงเสียดายวันนี้มากนึกว่าจะมาอืแต่ไม่มาพี่โซบอกว่าเกลียดเรื่องถุลวะซานอันดับหนึ่งแกตอนนี้ขึ้นจริงๆเหรอ ตอนนี้ขึ้น,น,ะะนอันดับหรือเปล่าพยินอันดับอะไรนะดูเิยละเมอจีนอะแฮชแทกอ่ะอไม่หนึ่งง่ายหรอกอันดับให้เฮ้ยแกเป็นไงไปทาเขาว่าอันดับสี่แล้วพ่อเขาบอกสี่แล้วใช่ <c oughs> ละเมอจีนสุด <c oughs> <c oughs> <s ut ters> ผมยังผมจะยังไม่ชมครับตอนนี้ได้แค่ยิ้มได้แค่ยิ้มมุมปากยังไงยังไงตอนนี้ยังไม่ชมครับได้แค่ยิ้มมุมปากผมยังเชื่อว่าพลังของรอบนี้ไปได้สุดกว่านี้เฮ้ยแต่ก็ไปให้สุดแหละขอบฟ้านะที่แฮชแท็กลาเมอร์จินเออแกเขาบอกที่สามแล้วจริงปะจริงหระดูดิเออที่สามเลยโอ้โหจริงอันนี้คือมันคือเรื่องจริงนะแกที่แบบ บอนางเล่าให้ฟังเรื่องที่แบบว่าหยินนางละมือไงแล้วแบบมากอดไว้แบบฟิลแบบไม่ให้เธอไปอะไรเงี้ยเกิดขึ้นก่อนปล่อยเอ็มวีไงแต่ว่าเราเห็นเอ็มวีมาเออแต่เราเห็นเอ็มวีมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วไงลืมภาพไปแล้วจนมาเห็นเอ็มวีอีกรอบแล้วเอ้ยเออวะมันเหมือนเป๊ะเลยเหมือนเลยแล้วบอทำหน้าแบบอย่างเงี้ยบอบอกแบบนางตกใจอ่ะเออฟิลแบบตกใจอ่ะแกอะไรเขาเนี่ยจริงๆสมารหยินแอบ แอบแบบแอบมีใจเอออยากสร้างโมเมนต์พี่ไ่สร้างผมเอาเนียนๆหน่อยเว้ตอนนอนแรงอ่ะละเมอจินจริงละเมอจิ้นพ่อเล่นผิดดอมแล้วนะเขาบอกว่าตอนนี้ที่หนึ่งแล้วนะหาทำนะพ่อทอมดอมนี้บ้าจีเด้อ ยังไม่ชมว่ากนันนะจังสันยังไม่ชมว่าสันว่าส่านยังไม่ชมว่าสันยอมมากพี่บอตอนนั้นนเขาถามว่าหน้าตาคือตกใจประมาณไหนหตอนที่ยินก่อนอดรู้สึกยังไงแบบสะดุง้งกูเคยเห็นตาแบบยังไม่เปิดปอ่ะตอนที่มันแบบจะไปห้องน้ำอะ่ะ<อ>แล้วแตยังไม่เปิดยังไงยังไงหน้านี้ พี่อนพูดเรื่องโทรศัพท์อ๋อแกวันนี้มีอีกหนึ่งเรื่องคือโทรศัพท์พี่ยินไปอยู่กับบอทั้งวันอันเนี้ยไม่ได้สร้างแต่เกิดขึ้นจริงงงทุกคนงงหยิบแล้วไปเฮ้ยกูยโทรศัพท์่อยพี้หายไปเลยหายไปเลยหายไปเลยไม่แล้วถืออยู่คนเดียวคล้องไว้ตลอดเดินรอบกองเหมือนเขาจะอวดอะหายไปแล้ววิง่งพาพี่แบงวิง่งรอบมหาลายัยเลยวันเนี้ยฉันง,งงอยู่นะเขาเหมือนว่างอะพาพี่แบงวิง่งเลยแล้วพี่แบงก็ โอ้ยจริงจพี่โซโมเมนโทรศัพท์อะหนูยอมคอนเทนต์นี้เลยอะอยากกราบเลยอะโมเมนโทรศัพท์อะฟ้าเออฟ้าบอกว่าฟ้าโทรศัพท์ก็ให้ก็ให้กันก็จินกูงพี่ฟ้าบอกว่าโทรศัพท์ก็จินกันได้ไม่อะยังไงผมอยากอบอกอะไรหน่อยครับพี่ฟ้าผมมองคนผิดไป จริงๆแล้วผมพี่ฟ้าเป็นคนดีครับขอโทษจริงๆไอเลือพี่ฟ้าเล้วแปหาว่าพี่ฟ้าแกล่ะพี่โซบอกว่าฉันอยากไปดูฉันไม่ได้ไปกองไอแกพี่โซอ่ะพี่โซก็ลองติดตามได้ี่ช่องโแกตอนยี่สิบเคแล้วอ่ะเขาเธอทายกันอ่ะอุ้ยี่สิบเคไม่ใช่เป้าหมายของผมเป้าหมายผมคืออันดับหนึ่งอ่าเธอได้ยินกันแล้วใช่ไหมแกอันดับสองแล้วจริงปะหนึ่งแล้วเฮ้ย เฮ้ยเอาดีๆเอออันดับหนึ่งแล้วอันดับหนึ่งแล้วแมากแกฉันขอโทษม่ไมมไม่มาแต่เอาจริงๆคือมันคือเรื่องจริงละเมอร์จิ้นอะมันเป็นฟิลแบบที่ที่บอกไปแต่ตอนนี้คืออันดับหนึ่งแล้วหนึ่งแบบหนึ่งจริงๆบ้านเป็นอันดับหนึ่งนี่กำลังงัดกับ BTS อ้าวงัดกับวง BTS อาแล้วละเมอร์จินเฮ้ยละเมอร์จิ้นนะมาดิครับ อเป็นไงเธอท้ากันปิดคนแล้วอะยอมอยู่นะวอ,อ,อ,อละเมอจิน้นพี่โซบอกว่าหอมแก้มพี่โซวันหลังพี่โซต้องมาที่กองถ่ายแล้วก็จะได้แบบให้ยินกับบอแบบว่าหอมแก้มกันเข้าใจปะสัญญาแล้วค่ะออะหอมแก้มเอาวอหอมแก้มหน้าจอหน่อย<ส><ก>เออเขาหอมแล้วนะพี่อวอะ แกเอาจริงๆเกินไปปะรางวัลรางวัลรางใจไงบอกแล้วพ่อทามเป็นคนจริงหยินเลยต้องโทษหยินเลยเพราะหยินไม่หยุดมันก็เลยหยุดจริงหนูมาร์ไอครีมต้องเข้าพี่แบงค์เดี๋ยวลบกวนหานีด้วยนะไอครีมให้กับดอมพ่อวีพี่วอลด้วยนะน้องการน้องการไม่ตัวน้องการเลยเรจริงปะบอกให้มาถ่ายเป็นบทเอ็มอะน้องการเนี่ย เดีด๋ยวจะปกักบุดนะปกักบุดน้องการก่อนทุกคนคนนี้เล่นเป็นเ็มจริงคนนี้เล่นเป็นเอ็มนะบอกเลยหอมแก้มพ่อไหมคะขอบตาดำเพราะปั่นทวิตไ,วได้ๆคือหันกล้องให้พี่พร้อมหน่อยค่ะพี่พร้อม,อม,อมยินพี่พร้อมอ่านบทหรอ อ้าวพี่แบงน้องเล่นเกมหรอได,ด้ม่ได,ด้เล่นอพร้อมไปอ่านบทมันเล่นอะไรไม่มันเล่นเกมซอมบี้อ่ะซอมบี้มันไม่ได้อ่ะพ,ออพูดพูดอ่ะตอนนี้พร้อมทำอะไรอยู่พร้อมเล่นเกมอยู่ทุกคนมันนากระเด็นเลยไม่เป็นไรพร้อมไปอ่านบทเดี๋ยวนี้พี่จะได้เล่นเกม,มใช่ไลยหรอกเออทุกคน นี่คือสภาพพี่เหนือหลังจากที่กลับมาลับดิลับ <laughs> แกเอาจริงเป็นงงมาก,กวันเนี้ยอัดเป็นหือใช่ไหมใช่ฉันงงไปหมดแล้วอะจริงเหรอวอนดูหน่อยแกห้าหมื่นสองทวีตเฮ้ยกำลังตกกับ BTS อยู่เฮ้ย ผมสองคนแมนใครครับเนี่ยคุณคุณคือใครอะ่ะทำไมแบบอันนั้นกันขนาดนั้นอะ่ะการ KPN ปังมากเอาจริง RC ช่องเม้นก็บเขานอนจะพูดยามนะไม่ยอมมานะวันเนี้ย RC กับคิมอะ่ะเดี๋ยวก่อนแล้วบอกว่าจะมานะเม้นกับเขานอนอฉะันละใจหาย อย่าหาทํานะพ่อเขาบอกอย่าหาทํานะยินไม่ได้แล้วนะถ้าไปต้องไปลอ,ปองข<น>อสามีอะไรารางวัลให้ลายินเขาถามรางวัลอยากให้ผมทำอะไรอ่ะพูดอยากให้ผมทำอะไรก็พิมพ์มา c o m ม e n t มาเออคอมเมนต์มา <laughs> พี่วออันดับหนึ่งแล้วตามสัญญาพีอ่อยากให้เขาทำอะไรให้เขาบอกนะอันดับหนึ่งแล้วทำอะไร,รอ่อปลุมือให้หน่อยครับไม่ใช่ต้องให้ต้องถามเขาสิคุณอยากให้ผมทำอะไรคุณอยากให้ผมทำอะไรอะ่ะก็จ้างคุณก็จ้างผมสิโอ้ยแกเป็นงงมากทุกคน,มมนไม่ เกินไปบ้านบ้านเนี้ยคือแบบแรงมากอะ่ะฉันงงไปหมดแล้วอะ่ะหุย่ยเขาบอกว่าให้หลอมหุมแรมกุม้มลีพู้รอบูใช่หลอมหูหลอมหูหลอมหูมอ่ะทุกคนเดี๋ยวไปแล้วนะได้เวลาแล้วเดี๋ยวพี่พร้อมต้องไปอ่านบทแล้วเนี่ยเนี่ยพี่พร้อมเครียดมากเลยทุกคนดูดิ เครียดปะ่ะล่ะนี่ยฆ่าคนไปหลายคนแล้วใช่เฉยพี่พอมเครียดมาก <c oughs> เสียพี่พร้อมค่ะอ,ะอา๋ยวให้ดูพี่พร้อมอพี่อยากจะขอคุยกับในไลน์ได้ไหมไม่ได้จะคุยว่าอะไรเอออยากคุยอ่ะขอขอหนึ่งหัวขอ้อว่าอยากคุยเกี่ยวกับจะคุยเกี่ยวกับวันนี้เฮ้ยเอาจริงๆพี่ผมว่าต้องให้มันไม่นั่งคุยที่โต๊ะจริงจริง อ่ะลุกอะเพราะว่าจะมีคนเสียบ PS4 แล้วนะถ้าเธอลุกคือเสียหมาเธอจะลุกหรือเปล่าแกงใช่แกงหม้อใหญ่พี่เหนือสู้ๆนะเขาไม่ได้หมายถึงว่าแบบเหนือพะรามนะเล่นเกมอะสู้ๆนะพ่ออย่าลืมสัญญาล่ะเขาบอกว่าขอรูปคู่ เป็นรางวัลที่หนึ่งก่อนครับพี่อัน๋นไดบงง้บอสงองแงใช่บอสเด็กมากบอสคือใครอ่ะก็อยูนน่บอสคือใครยิงบอสบอสคือใครบอสอ่ะบอสเลยพ่อในเกมบอสในเกมบอสในเกมหรอบอสบอสอะไร,งไรเงี้ยเราเราเล่นเราเล่นแกงทั้งประเทศโอ้ my god พี่พร้อมสู้ๆอ่ะไปแล้วไปแล้วขอบคุณทุกคนมากละเมอร์จิน้นเดี๋ยวไว้วมาขอบคุณแล้วล่ะอ่ะเดี๋ยวไว้แบบว่าเราจะมีอะไรแบบเซอร์ไพรส์ขอบคุณย้อนหลังแล้วกันสําหรับแฮชแท็กละเมอร์จิน้นอ่ะพี่วอส่งท้ายบายบายครับจบจบส่งท้ายหน่อยฮะคุณยินละเมอร์จินขอบคุณสำหรับแฮชแท็กละเมอร์จิ้นครับยังคงเชื่อว่าในพลังของบ้านนี้อยู่ครับศรัทธาศรัทธาขอบคุณมากเออสำ <c oughs> อะัรกันดิ่งนีไปแล้วฮะบ๊ายบาย 对，后，毕了。